โอเค
เหมือนช่วงหลังไม่ค่อยไม่ค่อยได้โพสต์กันเลย
ค่ะ ใช่คือตอนเจอกันก็จะเป็นสภาพที่ค่อนข้างแบบพักผ่อนแล้ว
เออ
แล้วก็แบบกินข้าวกันง่าย ๆ แถวบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยสภาพมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มองกล้องไม่ได้พร้อมที่จะถ่ายตลอดเวลาขนาดนั้น
เออ เราไม่ได้แต่งหน้าว่างั้นเถอะ
จริงๆแต่งไม่แต่งหน้าก็ถ่ายได้ค่ะ
อ๋อ
อ่า
เอ้ยไม่ใช่แล้วเลย
อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ก็อาจจะเป็นเวลาที่เราแบบ
จอ
เป็นเป็นเวลาพักผ่อนเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบจะต้องถ่ายรูปลงอะไรอย่างเงี้ย
private private zone เออเออเออ
ส่วนใหญ่เป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเราที่ไม่พร้อมนิชา
เออบอกมาสิบอกบอกพี่ๆมาสิ
ฝั่งเขาหรือเรา หรือว่าน่าจะเท่าๆกัน
เท่าเท่ากัน
เออก็แบบเวลาทำงานหนักมาไม่มาก ๆ เวลามาเจอกันมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกแบบอยากพักผ่อนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยากทิ้งตัวอยาก
ก็เหมือนไม่มีรูปคู่คนก็ค่อนข้างแบบเอ้ยความสัมพันธ์ของเรากับพี่โน่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ยังรักกันดี
แต่จริง ๆ ก็ลงประมาณนี้มาตลอดหรือเปล่าคะหนูหนูรู้สึกว่าคู่หนูไม่ได้เป็นคนแบบ
รู้ว่า
ไม่ได้โพสต์รูปกันบ่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยยอมรับว่าแบบทำงานกันแบบหนักมาก ๆเลยค่ะหาเวลาที่จะแบบพักผ่อนด้วยกันไปไหนด้วยกันได้คือน้อยน้อยมากค่ะ
คือก่อนหน้านี้มันประจวบเหมาะกับที่มีข่าวว่าแบบเหมือนเลิกกัน
ที่หนูโพสต์จอดำเออ
แล้วเราก็โพสต์รูปคู่พอดี เหมือนเป็นมาตอกย้ำว่าเอ้ยมันก็แก้ข่าวว่ามันไม่ได้เลิกกันนะอะไรเงี้ย
ยังอยู่นะ
จริง ๆ ก็โพสต์เรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้โพสต์เพื่อที่จะแก้ข่าว เพราะว่ามันไม่ใช่คู่เราอยู่แล้วอะค่ะ
เรายังยืนยันว่าความรักของเรายังเหนียวแน่นหวาน
ค่ะปกติดีเลยค่ะ
หวานเป็นปกติ
ปกติของเราเลยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่นิชาโพสต์รูปจอดำอันนี้คนก็ค่อนข้างสงสัยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ใช่ค่ะ เป็นความผิดพลาดของหนูเอง
เกิด มันยังไงลูก
ที่ไม่ได้อธิบายในแคปชั่นคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูเองค่ะ
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักเลย
เออ
มีคนเข้ามาถามเยอะไหมนิชาว่าแบบเอ้า
ตก ที่โดนที่แบบเออ คนคิดไปเยอะ
เยอะค่ะ
อืม
แล้วตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าถ่ายละครจนเพื่อนโทรมาค่ะว่าแบบ
อ่า ว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยรู้ไหมว่าเป็นข่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
แล้วเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เป็นข่าวเขาก็เลยเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ๋อไม่ได้มีอะไรเลยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวล้วน
อย่างฝั่งพี่โนเองเขางงไหมว่า เอ้างอนอะไรเขาหรือเปล่าทำไมถึงโพสต์จอดำเนี่ย
ๆไม่ ไม่งงค่ะ เพราะว่าเหมือนคุย
เขารู้
ระบายกับเขาอยู่แล้วว่าแบบโอเคช่วงนี้มัน overload นะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่โน่ก็ค่อนข้างห่วงชาเรื่องแบบทำงานหนักแล้วก็แบบมาอินกับในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูก็เป็นห่วงพี่โน่เช่นกัน <laughs> ทั้งคู่ค่ะตอนนี้
เป็นเหมือนกันหมดเลย
ใช่ก็ทำงานหนักกันทั้งคู่ด้วย ก็ ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อย่าง
ถ้าถ้าฮิวใจกันยังไงบ้าง พอเวลาแบบ
เจอเรื่องหนักๆมาทั้งคู่ดูแลกระจายกันยังไง
เออเจอเรื่องหนัก
ก็ หาของอร่อยกิน
พาเรากินใช่ไหมคะต้องพาเราไปกิน
ค่ะ
แล้วเรากินหมดหรือเปล่า
หาของอร่อยกิน
แล้วกินหมดหรือเปล่า
ให้พี่โน่กิน
กินหมดแล้ว ตอนนี้คือเคร่งครัดเรื่องการสั่งอาหารเราต้องกินให้หมดมาก
เออ
เออ
อันนี้เป็นเพราะพี่โน่ใช่ไหม
ก็ด้วยค่ะกับรู้อยู่แล้วว่ามันมันเหลือทิ้งมันไม่ดีหรอก
เออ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 
พอเรากินหมดแบบนี้พี่โน่ชมไหมคะว่าเออดีแล้วทำดีแล้วนะแบบ
ถึงเขาไม่ชมหนูก็จะถามว่าเก่ง
ก็
กินหมดแล้วนะ
แล้วเขาตอบว่า
เขาบอกว่าดีมาก
เออ
อย่างอย่างช่วงนี้ต่างคนต่างทำงานเยอะอะไรเงี้ยนิชามันมันมีแบบปัญหาเรื่องการไม่ได้เจอกันบ้างไหม
ไม่ค่ะ เมื่อวานก็เพิ่งไปดูหนังกันมา
โอ
แต่แค่แบบไม่ได้ลงรูปเฉยๆ
้
มีเล่าใช่ไหม
มีเราไม่ได้อวด
เล่าหรืออวด เล่าแหละ
ก็ ก็แค่รู้สึกว่าดีใจนิดนึงเพราะว่าอยากดูหนังมากค่ะ มาหลายเรื่องแล้วแบบ
อ๋อ
Little Mermaid ก็ไม่ได้ดู
เออ
ก็เลยคาดหวังว่าอยากดูบาร์บี้
อ๋
อ่า
ได้ค่ะ
อ
ให้พี่โน่ไปดูบาร์บี้เหรอ
แล้วพาพี่โน่ไปดู
พี่โน่ดูบาร์บี้เป็นไงบ้าง
เขา เขาอินกับบาร์บี้เราไหม
อุ้ยเขาชอบนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเขาก็รู้สึกว่าแบบเออคือหนังมันให้อะไรมากกว่า
อ๋อ
นี่เหมือนมาโปรโมทบาร์บี้มันเนี่ย
เรียกว่าเจอกันแต่ละทีก็พยายามแบบชาร์จแบตกันเต็มที่
แล้วแบบ
ใช่ค่ะก็พักพักหาอะไรทำสนุกด้วยกันเล่นๆนะ
นะ
ดีใจไหมที่เราเป็นแบบเหมือนพลังงานชีวิตให้กันและกันอ่ะ
ดีค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
เออ
ค่ะดี
อันยืนยันหน่อยนิชากับแฟนคลับที่เขาเป็นห่วงเรา
ค่ะก็
ยังอยู่ดีนะ
แต่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะเนาะว่ามันก็ปกติดีค่ะ
เออ
เออหวานชื่น ไม่ค่ะบอกให้ให้ให้ลงรูปเยอะๆ
หวานเจี๊ยบเหรอ
ให้ลงรูปเยอะๆ
ให้ลงรูปเยอะๆพี่จะได้
ลองรูปไป
ที่จะได้มีภาพ insert กันเยอะ
พวกพี่จะได้มีภาพ insert
หรอ
ใช้รูปเดิมใช้รูปเดิมบ่อย
ใช้รูปเดิมวนหลายปีแล้ว
ก็ใช้ต่อไป แล้วก็ถ้าถ้ามี moment ที่แบบว่าสามารถถ่ายได้ก็เดี๋ยวไว้ลงแล้วกัน
เออโอเค
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เลิศ
อันนี้ชากล้องนี้นะจ๊ะ
จ้าจ๋าหนึ่งสองทีลูกหนึ่งสอง
ดอกพี่เดินไปหนีบไมค์กูวะ
ชาขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
นิชาขอทางนี้หน่อยค่ะ
หมดเกลี้ยงเลยอะนะฮะหมดขาธุขอบคุณจริงๆนะครับ